สวัสดีครับเอ็มนะครับยังอยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองนะครับด้วยวิธีกำลังสองสมบูรณ์นะครับทีนี้สูตรกำลังสองสมบูรณ์คือหน้ากำลังสองบวกหรือลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะเท่ากับ หน้าบวกหรือลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับทีนี้เราเรียนในหัวข้อนี้คือจะเป็นการแยกประกอบที่บังคับใช้กำลังสองสมบูรณ์นะครับถึงแม้ตัวโจทย์ จะสามารถแยกตัวประกอบด้วยวิธีการสามพจน์สองวงเล็บได้ก็ตามนะครับและ a ไม่ใช่หนึ่งแล้วนะครับ a ไม่ใช่หนึ่งหรือหน้า x กำลังสองไม่ใช่หนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าตัวหน้าเนี่ยจะเป็น สี่ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยไม่ได้ ตัวหน้าจะเป็น สี่ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยไม่ได้ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนครับว่าสี่คือจำนวนเต็มบวกใดที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองโอเคนะอันนี้คือเป็นการทบทวนจากครั้งที่แล้วนะครับเป็นการทบทวนจากครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นครั้งนี้เรามาต่อกันในโจทย์ข้อที่สามได้เลยครับ ข้อที่สามนะครับ สิบหก x กำลังสอง ลบ เจ็ดสิบสอง x บวก แปดสิบเอ็ด นะครับวิธีการก็คือนักเรียนจะต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของตัวโจทย์นะครับให้เป็นตามสูตรที่ว่า หน้ากำลังสองลบ สองหน้าหลัง บวก หลังกำลังสองถูกไหมต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับให้ตรงตามสูตรนี้ด้านล่าง ซึ่งเป็นสูตรกำลังสองสมบูรณ์เนาะอ่ะงั้นมาเริ่มเปลี่ยนเลยครับ เริ่มเปลี่ยนเลย จากนั้นดูครับตัวนี้ครับตัวหน้ากำลังสองเนี่ยตัวหน้าเนี่ยไม่ใช่ สิบหก x นะครับ ตัวหน้าไม่ใช่ สิบหก x นะครับเพราะตัวที่ยกกำลังสองอยู่มีแค่ x อย่างเดียว เพราะนั้นต้องเปลี่ยนครับจำนวนเต็มบวกเลยครับที่ยกกำลังสองก็ได้สิบหก เลขนั่นคือสี่ถูกไหมครับสี่มันก็กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง เห็นนะ เพราะอันนี้ครับ ผลลัพธ์มันจะเป็น สิบหก x กำลังสองนะครับอ่ะจากนั้นยังไงต่อลบถูกไหมครับผมไปไวนิดนึงนะเราได้จะคล่องแล้วนะครับลบ สอง ถูกไหมให้ตรงตามสูตรลบสอง นะตัวหน้าของเราเนี่ย คือ หน้าคือ สี่ เอ็กซ์ ลบสองลบสองนี่คือลบสองสูตรใช่ไหมจากนั้นต้องเป็นลบสองแล้วก็หน้าใช่ไหมครับตัวหน้าของเราคืออะไร สี่ เอ็กซ์ ลบสอง หน้า ต่อมาหลัง หลังต้องเติมเลขอะไรครับต้องเติมเลขอะไรให้นักเรียนดูครับว่าอันนี้คือ สองนี่คือสี่ คูณกันอยู่ใช่ไหมสองคูณสี่เป็นแปด แปดคูณอะไรครับแล้วได้เจ็ดสิบสอง แปดนะครับ แปด เก้าใช่ไหมแปดคูณเก้าเพราะนั้นต้องเติมเก้าครับเพราะ สองคูณสี่เป็นแปด แปดคูณเก้าได้เก้า แปด เจ็ดสิบสองโอเคนะตรงกันเพราะฉะนั้นแสดงว่าอันนี้ สี่ เอ็กซ์ คือหน้าอะไรคือหลังครับ เก้าคือหลังใช่ไหมเก้าคือหลังนะครับเก้าคือหลังจากนั้นตามสูตรคือต้องบวกอะไรต่อครับ บวกอะไรต่อไปบวกหลังกำลังสองก็คือบวกเก้า กำลังสอง เพราะตัวหลังคือเก้าถูกไหมครับ ทีนะอ่ะจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วครับเราจัดรูปให้เป็นตรงตามสูตรกำลังสองสมบูรณ์แล้วที่ว่าหน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็นอะไรครับ หน้า ลบหลังทั้งหมดยกกำลัง สอง หน้าของเราคืออะไรครับ สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมก็เป็น สี่ เอ็กซ์ ลบ เก้าทั้งหมดยกกำลังสอง ถูกไหมครับตัวหลังคือเก้า ตัวหน้าคือ สี่ เอ็กซ์ แบบนี้เองโอเคนะถ้าท่องสูตรได้จำกระบวนการทำได้ไม่ยากเลยนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงครับ ข้อที่สี่นะครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมครับก็ต้องเทียบจากสูตรใช่ไหมครับสูตรของเราก็คือหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลังบวก หลังกำลังสอง โอเคนะเพราะนั้นเราต้องจัดรูปนะครับจัดรูปตัวโจทย์เนี้ยให้ตรงกับสูตรโอเคเริ่มจัดเลยนะ นี่ครับ เราจะเขียน สี่ เอ็กซ์ กำลังสองไม่ได้ใช่ไหมครับถูกไหมเพราะว่าตัวหน้าเนี้ยไม่ใช่ สี่ เอ็กซ์ นะเพราะตัวที่ยกกำลังสองอยู่คือแค่ x ตัวเดียวนะครับเพราะนั้นต้องเปลี่ยนสี่ครับเป็นจำนวนเต็มบวกใดที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่ จำนวนเต็มบวกนั้นคือ สองถูกไหมก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง ใช่ไหมครับอันนี้คือตัวหน้า อันนี้คือตัวหน้า นี่คือตัวหน้านะครับ ต่อมาตามสูตรครับก็คือต้อง บวกแล้วก็สอง เห็นไหมเพราะว่า สองตามสูตรนะครับแล้วตัวตามด้วยตัวหน้าตัวหน้าของเราคืออะไรครับ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหม สอง เอ็กซ์ อันนี้คือหน้านะครับ จากนั้นครับเติมตัวหลังครับหลังต้องเป็นอะไร หลังต้องเป็นอะไรให้นักเรียนดูครับว่านี่สองนี่สองคูณกันอยู่ใช่ไหมเป็นสี่นะครับ สี่ สี่ต้องคูณกับอะไรถึงได้สี่สิบสี่ สี่ต้องคูณกับอะไรครับถึงได้สิบสี่คูณกับ สิบเอ็ดถูกไหมสิบเอ็ดแสดงว่าสิบเอ็ดเป็นตัว หลังนะครับสิบเอ็ดเป็นตัวหลัง จากนั้นครับตามสูตรคือต้องบวกอะไรอีกครับบวกหลังกำลังสองก็เป็น บวก สิบเอ็ดกำลังสอง เห็นนะแสดงว่าตัวหลังของเราคือสิบเอ็ดนะครับ เท่ากับ ตามสูตรครับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะได้เป็น หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ โอเคหน้าของเราคืออะไรครับ หน้าของเราคือ สองเอ็กซ์ ใช่ไหมหลังของเราคือ สิบเอ็ด ก็จัดการเลยครับใส่ในสูตรเลย สองเอ็กซ์ บวก สิบเอ็ด ทั้งหมดกำลังสอง จบแล้วโอเคนะครับนี่คือลักษณะของการใช้กำลังสองสมบูรณ์ในการแยกตัวประกอบนะครับถ้าโจทย์ไม่ได้สั่งมาว่า ต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบโดยใช้สามพจน์สองเล็บอาจจะง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเรามาดู โจทย์ที่ การใช้กำลังสองสมบูรณ์จะง่ายกับการแยกตัวประกอบมากกว่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ